สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างาน บ้านเดี่ยวที่หน้าพระธาตุอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตรงนี้นะคะมีทั้งหมดสามหลังด้วยกัน ซึ่งเราก็ใช้เป็นหลังคาแผ่นเรียบ สวยๆแบบนี้เลย บ้านของเราเป็นทรงปัญญา ดีไซน์สวยและอบอุ่นนะคะ สะดวกสบายใกล้เมืองสำหรับบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดสามหลังด้วยกัน ตอนนี้หน้างานของเราก็ได้ถมดินเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดแล้วก็ตอกเสาเข็มนะคะ แล้วก็เราก็ขุดนะคะ ตีผังแล้วก็ขุดเพื่อที่จะทำการเท footing กันต่อเลยนะคะสำหรับหน้างานบ้านเดี่ยวสามหลังของเราในวันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นะคะก็เป็นช่างประจำโครงการของเรานะคะกำลังเดินมาทำงานนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ บ้านของเราก็เข้ามาในซอยเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาตรงที่เราก่อสร้างนะคะ จะเห็นว่านี่ก็เป็นป้ายของเรานะคะ เป็นบ้านไคเซน บ้านสวยชลบุรีนะคะ ก็มีทั้งหมดสามหลังด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็ได้ทำการยกเสาเอกและเสาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ให้ช่างมืออาชีพของเรานะคะ มาทำการเท footing นะคะ หลังจากที่เราได้ตีผังแล้วก็ขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นหลุมของเรานะคะ ซึ่งจะบอกว่าหลุมของเรากว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำการเท footing นะคะ บ้านทั้งหมดสามหลังตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นการอัปเดตหน้างานของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าที่เรากำลังเดินไปนะคะ เราก็จะไปดูว่าช่างเนี่ยได้ทำการเท footing ถึงไหนแล้วนะคะ เราใช้เป็นปูนแผ่นกันเลยทีเดียวสำหรับหน้างานของเราในวันนี้นะคะ ช่างก็ทำการมัดเสากันนะคะสำหรับหน้างานของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าช่างหลายคนก็กำลังพูดคุยประชุมปรึกษาหารือกันนะคะ ว่าจะทำงานตรงส่วนไหนต่อกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นหน้างานของเรานะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นหลังที่สองของเรานะคะสำหรับบ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ เราก็จะมีทั้งหมดสามหลังด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีบ้านคนล้อมรอบเลยนะคะสำหรับบริเวณจุดนี้ของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นช่างนะคะ ก็ทำการยกแผ่นมานะคะ ช่างก็มากันหลายคนเลยนะคะ ที่นับๆที่เห็นอยู่ก็จะมีทั้งหมด แปดเก้า คนเลยนะคะสำหรับช่างที่หน้างานวันนี้นะคะ พิกัดตรงนี้ของเรานะคะก็เข้ามาตรงอบต.หน้าพระธาตุนะคะ ที่เห็นอยู่หลังคาที่เห็นอยู่นะคะ สีแดงๆนะคะ ก็จะเป็นอบต.หน้าพระธาตุของเรานะคะ จะบอกว่าตรงที่ ตรงที่ข้างหน้าโครงการของเรานะคะ เราก็จะทำถนนอีกนะคะ เพื่อที่จะให้ถนนหน้าบ้านนะ กว้างๆ เพื่อที่จะได้จอดรถได้หลายคันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวตรงจุดนี้ของเรานะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ทางที่ไปนะคะ ตรงฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถที่จะไปโรงเรียนพนัสพิยาคาร โรงเรียนพนัสศึกษาลัย แล้วก็เป็นโลตัสใหญ่ของเรานะคะ ออกทางนู้นนะคะ ทางขวามือก็จะเป็นชลบุรีนะคะ ซึ่งไม่ไกลมากเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวตรงนี้ของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าถนนกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีผู้คนอาศัยอยู่แน่นมากๆเลยนะคะ วันนี้ช่างของเราก็มาทำการมัดเหล็กนะคะ เพื่อจะทำเป็นเสานะคะ ของเราเป็นเสาหล่อนะคะ จะบอกว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ บ้านของเราก่อจากอิฐแดงนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ช่างก็กำลังทำมัดเหล็กนะคะ เพื่อที่จะทำเสานะคะ ก็มากันหลายคนมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าถึงแดดจะร้อนแต่ช่างของเราสู้มากๆเลยนะคะสำหรับหน้างานบ้านเดี่ยวสามหลังนี้ของเรานะคะ ช่างก็อาจจะร้อนนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าช่างเราสู้ค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ที่เราอัปเดตหน้างานให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าหน้างานของเราคึกคืนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่างมากันเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นแนวนะคะที่เราทำเป็นแนวเพื่อที่จะตั้งเสาต้นต่อๆไปนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการมัดเสาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ต้องมาบอกหมดก็ได้
หลังจากที่เราได้ดูงานที่หน้าพระธาตุเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้มาที่บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์ของเรานะคะ หลังนี้นะคะก็เป็นหลังที่หนึ่งนะคะ เราก็ได้ทำการวางไวเมดเสร็จแล้วนะคะ พิกัดนี้ของเรานะคะอยู่หลังโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะคะ ที่เห็นอยู่สีเหลืองๆนะคะ ก็บ้านเราก็สะดวกสบายใกล้เมืองมากๆเลยนะคะ ใกล้กับ ซี เจ โลตัส ใกล้เซเว่นนะคะ ตรงนี้ของเราบรรยากาศว้าวๆเลยนะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ซึ่งเราได้สร้างทั้งหมดหกหลังด้วยกันนะคะ จะเห็นว่าเราก็ได้ ทำการเกลี่ยดินนะคะ เพื่อที่จะทำถนนกว้างๆนะคะ ให้กับ ลูกบ้านของเรานะคะ ทุกๆหลังเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นว่า กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับถนนตรงนี้ของเรานะคะ ก็ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้นะคะ รอบๆนะคะ เป็นไร่ไร่มันนะคะ แล้วก็มีบ้านคนเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทำการเกลี่ยดินบริเวณโรงจอดรถของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้างานบ้านเดี่ยวของเรานะคะ ที่เห็นขึ้นอยู่นะคะ บนหลังคานะคะ เราก็ทำการใส่หลังคานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นหลังคาโมเดิร์นนะคะ ซึ่งช่างก็ ขึ้นไปอยู่ข้างบนคนนึงนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ เพื่อที่จะทำการใส่หลังคาโรงจอดรถของเรานะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในของแถมที่เราแถมให้กับลูกค้านะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ โรงจอดรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปต่อเติมเองนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นบริเวณบ้านเดี่ยวของเรานะคะ ซึ่งที่สำคัญนะคะ เราจะให้ความใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆเลยนะคะ เราก็ใช้เป็นหลังคาแผ่นเรียบสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้ของเรานะคะ แล้วก็เราก็ติดหินกาบสวยๆแบบนี้นะคะ บริเวณหน้าบ้านเราปูกระเบื้องให้ พร้อมเลยนะคะสำหรับ บ้านเดี่ยวของเราตรงนี้นะคะ จะเห็นว่า รั้วหน้าบ้านของเราก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาสีสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อ รูนะคะ เป็นอิฐรูนะคะ ซึ่ง ให้มีความรู้สึกเป็นกลิ่นอายของ มินิมอลมินิใจนะคะ นี่นะคะ อิฐรูของเรานะคะ เราใช้ช่างชำนาญงานเฉพาะทางนะคะในการทำนะคะ แล้วก็ ที่เห็นอยู่นะคะ เราก็ถมดินเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีรถนะคะ รถแมคโครนะคะ มาคอยเกลี่ยดินนะคะ แล้วก็เอาต้นไม้นะคะ ที่อยู่ข้างหลังบ้านออกให้กับลูกบ้านนะคะ แล้วเราก็จะทำการเอาต้นไม้ออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะ ให้พื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็บริเวณบริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ ก็นี่นะคะ จะเห็นว่า รั้วของเราก็ใช้เป็นรั้วสำเร็จนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะสำหรับ รั้วของเรานะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆบ้านนะคะ เราก็เคลียร์พื้นที่นะคะ เพื่อที่จะทำถนนกันต่อเลยนะคะสำหรับถนนบริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ รถแมคโครก็ทำงานกันต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะขึ้นอีกห้าหลังนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เราก็ใกล้จะตีผังแล้วนะคะสำหรับห้าหลังตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศจะบอกว่าเย็นสบายมากๆเลยนะคะสำหรับบรรยากาศบ้านเดี่ยวของเรานะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังคาแผ่นเรียบ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ จะบอกว่าเราตั้งใจมากๆเลยนะคะ ในการทำบ้านให้กับคุณลูกค้านะคะ เราใช้อุปกรณ์ที่เป็นเกรด เอ หมดทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์หรือว่าเป็นกระเบื้องเราใช้เป็นเกรด เอ ทุกอย่างเลยนะคะ บริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ เราก็จะปลูกเป็นต้นสนฉัตรแล้วก็ทำสวนให้กับลูกค้าว้าวๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้ของเรานะคะ นี่ก็เป็นสีนะคะ สีที่เราใช้นะคะ เราก็ใช้เป็นสีแบรนด์ชั้นนำนะคะ ที โอ เอ นะคะ ซึ่งใช้ทาที่บ้านนะคะ เพื่อให้บ้านของเราสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ซึ่งเราก็ใกล้ที่จะทำถนนแล้วนะคะสำหรับบริเวณบ้านเดี่ยวของเราตรงจุดนี้นะคะ จะบอกว่าบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยนะคะ บ้านเดี่ยวใจกลางเมืองสะดวกสบายใกล้เมืองนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวตรงจุดนี้ของเรานะคะ พิกัดตรงนี้ของเรานะคะ ก็อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์นะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ หรือท่านใดที่สนใจสามารถทักเพจบ้านไคเซน บ้านสวยชลบุรีได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน